ตรงนี้ดูแลกว้างกว่า พวกนี้ต้องจ้างให้เขามาตัดหญ้าแล้วตรงนี้
ฮะ
พวกนี้ให้เขามาตัดหญ้าอีก
อ๋อ หญ้ามันสูงเหรอ
ใช่ นะ อย่างที่นะ ให้อยู่โน้นเจ็บกู ก็แบบนี้ฟ้าคำเบื่อ
ไอ้มุมนี้ก็สวยนี่ นี่ไง
ไปไปเนินร้อยสอง
นี่ไงพี่แม่น้ำโขงฝั่งลาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ถ่ายไปยัง
ถ่ายไปแล้ว
นี่เก็บภาพหน่อย
อ๋อตรงนี้มองเห็นชัดครับ
เห็นชัดแล้วตาย
เออใช่หนูก็ว่าเห็นชัดละ
มันชัด
ตอนแรกมันมีไอ้ ก้อนเมฆมาบังอะ